พลิกฟื้นผืนป่า ให้กลายเป็นแผ่นดินทอง แก้ปัญหาความเดือดร้อนให้ประชาชน พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงทราบถึงปัญหาความเดือดร้อนของราษฎรในจังหวัดระยอง ชลบุรี เนื่องจากสภาพพื้นที่เดิมเป็นป่าที่ถูกทำลาย ดินขาดความอุดมสมบูรณ์ ขาดแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร ทำให้ประสบปัญหาผลผลิตตกต่ำ รายได้ลดลง พระองค์ได้พระราชทานพระราชดำริว่า บริเวณอ่างเก็บน้ำดอกกราย อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง สามารถส่งน้ำมายังพื้นที่นี้ได้ และทรงให้จัดเป็นศูนย์กลางอาชีพการเกษตรและศิลปาชีพพิเศษแก่ราษฎร จึงจัดระบบการส่งน้ำปรับพื้นที่ จากพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ที่พระราชทานมาเป็นทุนหมุนเวียน สามล้านบาท และมีผู้ขอถวายคอกม้า คอกสุกร และคอกแกะ สร้างไว้ในศูนย์กลางการพัฒนาด้วย เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ทรงพระราชทานแนวทางการพัฒนาไว้สี่ประการคือ ให้พัฒนาการเกษตร ปศุสัตว์ และประมง เพื่อการบริโภค และสำรองอาหารไว้ในยามวิกฤต มูลสัตว์ทำเป็นเชื้อเพลิงและปุ๋ยปรับปรุงดิน ให้มีศูนย์ฝึกปฏิบัติการประกอบอาชีพ มีแปลงสาธิตตัวอย่าง โดยปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ควบคู่กันไป ให้จัดเป็นศูนย์กลางส่งเสริมการเลี้ยงปศุสัตว์ โดยให้ราษฎรยืมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดีไปผสมหรือเลี้ยง แล้วส่งลูกคืน หรือขายให้ราษฎรนำไปเลี้ยง ให้มีศูนย์พัฒนาการเกษตร จะได้ศึกษาและเยี่ยมชม เป็นแหล่งเรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ในรูปแบบพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิตตามแนวพระราชดำริ ให้ประชาชนนำไปปรับใช้ในพื้นที่ของตนเองได้อย่างสมดุลกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน นับเป็นแสงแห่งพระบารมีที่ส่องสว่างกลางใจปวงชนชาวไทยตราบนิรันดร์